<laughs> สวัสดีค่ะ
ไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐคอซอวอ
มาดูพ่อกับแม่ทานข้าวเย็นนะคะ
แห่งสาธารณรัฐคอซอวอ
ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้าร่วม
นี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความภาษาอำนวยพร
และ คอยให้กำลังใจ ขอบคุณมากค่ะ ที่เข้าร่วมชมและให้กำลังใจพ่อแม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ในโอกาส
พ่อกับแม่กินข้าวมื้อเย็นนะคะ
คอซวอซึ่งตรงกับวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2500 ความว่า
วันนี้ กินช้าค่ะ กิน2 ทุ่มเลยนะคะ
ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐคอซอวอคุณคริสติน่า
พ่ออาบน้ำเสร็จเมื่อกี้นี่เอง แต่งตัวแล้วก็มากินข้าว
คำอำนวยพรและความปรารถนาดีเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ และเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขความสำเร็จและความวัฒนาไพบูลย์ของประเทศและประชาชนชาวคอซอวอ ความสัมพันธ์ของประเทศไทยและสาธารณรัฐคอซอวอได้พัฒนาอย่างต่อเนื่องเป็นที่น่าพอใจยิ่ง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้าร่วมชมและยังอยู่ให้กำลังใจนะคะขอบคุณมากค่ะ
ข้าพเจ้ามั่นใจว่าประเทศของเราทั้งสองจะร่วมเป็นข้อ ในการกระชับและขยายความร่วมมือทางการ
ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะ
ร่วมกัน รูปแบบในด้านการค้าและการลงทุน ความร่วมมือทางวิชาการและการพัฒนาอย่างยั่งยืนเพื่อสร้างประโยชน์สุขแก่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่าย
สวัสดีค่ะ
พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
ทานข้าวเย็นกันหรือยังคะ <laughs> พ่อกับแม่เพิ่งมาทานนะคะ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
2 ทุ่มแล้ ว
เสด็จพระราชดำเนินไปในงาน
พ่อเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะ
Chef Charity 2024 วันนี้เวลา 12:32 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องรอยัลบอลรูมโรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลกรุงเทพ
ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาร่วมชมและให้กำลังใจนะคะ
ในงาน Bangkok Chef Charity 2024 ซึ่งบริษัทชีวานันท์จำกัดจัดขึ้นเป็นครั้งที่
ขอบคุณมากค่ะ
11 ซึ่งปีนี้มีเชฟจากโรงแรมชั้นนำในประเทศไทย ฮ่องกง และเชฟระดับมิชลิน จากร้านอาหารชื่อดังรวม 30 เชฟร่วมรังสรรค์เมนู 10 คอร์สสำหรับผู้เข้าร่วมงาน โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงประกอบอาหารเมนูส้มตำพระราชทานแก่ผู้ร่วมบริจาคโดยรายได้จากการจัดงานทั้งหมดจะสมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูล สำหรับความพิเศษของงานปีนี้คือการที่นำข้าวหอมมะลิ 100 ชาติซึ่งเป็นพันธุ์ข้าวที่พระราชทานให้กับเกษตรกรปลูกมาสร้างผลิตภัณฑ์ข้าวหอมมะลิจันกะผัด
ข้าวพ่อคลุกกับไข่ตุ๋นนะคะ แล้วก็ มีต้มจืด กะหล่ำปีแครอทใส่ไก่นะคะ
ปลูกในจังหวัดสุรินทร์และบุรีรัมย์
พ่อกำลังวิทน้ำ
ในรูปแบบเกษตรอินทรีย์
<laughs> วิทน้ำแกง
นำมาปรุงและเสิร์ฟเป็นบุฟเฟ่ต์และอาหารจานหลัก ที่สำคัญโลโก้ในการจัดงานออกแบบโดยนักเรียนีจากสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา
ของแม่ม เต้าหู้ปลากับแหนมนึ่งนะคะ
งาน Bangkok Chef Charity จัดขึ้นครั้งแรกในปี 2552 เป็นการรวมเชฟจากโรงแรชั้นนำของกรุงเทพมหานคร
<laughs> แหนมนึ่งสุกนะคะ <laughs> ถ้าถ่าย TikTok อ่ะแม่จะหน้าขาว
อาหารมื้อพิเศษ ที่มีการประมูลเชฟ
แต่ถ้า
ปรุงอาหารให้ได้
ถ่าย YouTube มันไม่มีแสง
ซึ่งในปี 2562 สามารถระดมทุนได้มากถึง
ย้อนแสง
44 ล้านบาท
สวัสดีค่ะ
ทั้งจากการจำหน่ายบัตร
ฮะ
แอป TikTok มันช่วยให้
การประมูลและยอดบริจาค
<laughs> ไม่
โดยรายได้ทั้งหมดนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย
ได้จิ้มแอปเลยเลยนะ มันมีแสงขึ้นมาให้เอง
ธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
สวัสดีค่ะ
เพื่อการกุศลในพระราชูปถัมภ์และบริจาคให้กับผู้ด้อยโอกาส
ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้าร่วมชมและยังอยู่ให้กำลังใจนะคะ
โรงเรียนในพื้นที่ห่างไกล
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์ให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
มนตรีเชิญผ้าไตรผ้าขาวและสิ่งของพระราชทานไปถวายแด่พระสงฆ์และมอบแก่ราษฎรในโอกาสที่วัดป่าดานวิเวกจัดงานบุญประเพณีบุญวันทองข้าวปุก
ใครสนใจกระดาษทิชชู่จิ้มไปที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือนะคะ มีกระดาษทิชชู่นะคะ
นี้พลเอกสุรยุทธ์ จุลานนท์ประธานองคมนตรีเชิญผ้าขาวพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
กระดาษทิชชู่โปรโมชั่นนะคะ
ถวายแด่พระอธิการปรีดาฉันทกโรหลวงปู่ทุยเจ้าอาวาสวัดป่าดานวิเวกและพระสงฆ์ณวัดป่าดานวิเวกอำเภอโชคพิสัยจังหวัดบึงกาฬ และถวายผ้าไตรพระราชทานแด่ประธาน
ใครอยากจะสั่งซื้อสินค้าอุดหนุนคุณตาก็จิ้มไปที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือนะคะขอบคุณมากค่ะ
ที่เจริญพระพุทธมนต์ พร้อมกับได้มอบและแจกจ่ายยาและพระราชทานแก่โรงเรียนต่างๆในพื้นที่ ในการนี้พลเอกสุรยุทธ์ จุลานนท์ประธานองคมนตรีนายอำพล ศิริอำพลองคมนตรีและ
ตอนนี้กระดาษทิชชู่มีโปรโมชั่นนะคะ
มนตรี ร่วมมอบถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภค
โปรโมชั่นแพ็คคู่
800 ชุดแก่ราษฎรและผู้สูงอายุอำเภอโชค
แพ็คหนึ่งมี ห้าห่อนะคะ
บึงกาฬ ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจช่วยกัน